ตาเอ๋สวัสดีครับ ขอบคุณครับบอกขอบคุณครับ ทำหน้าที่อีกแล้วเราเนี่ย โอ้ อะไรหาอะไรอีกวะเนี่ย ยังกระดาก โอ้ละโอสวัสดีครับละโอละโอ โอละโอสวัสดีครับละโอละโอ สวัสดีครับยัง โอ้ยโอ้ยมันเก่าใส่หมูแท้เลยเนี่ย โอ้ก็สวัสดีครับละโอละโอสวัสดีครับก่อนนะ สวัสดีครับทำไง วัน สวัสดีครับทำไงลูก ก็ทับตั้มท่าอยู่สวัสดีครับละโอเก่งจังครับละโอมันเก่งจังละครับละโอโอ้ยนะนั่นแหละ สวัสดีสวัสดีค่ะโอ้ยมานอนคักนอนแน่เถอะเว้ย นอนคักนอนแน่แท้อุ้ยยุงกัดนะเนี่ย โอ้ยยุงกัดดากเลย นักเรียนนะ ตังขาสวัสดีค่ะทำยังไงอะตังขาตังขาสวัสดีค่ะก่อนลุกขึ้นมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆโอ้ยกะดีขัง ค่ะสวัสดีค่ะบอกเราเพื่อนนี่ สวัสดีค่ะ โอ้ยจะเป็นคักนะผู้สาวปากประแดกตอนนี้สาวปากประแดกใช่ไหม อยากเป็นผู้สาวปากประแดกใช่ไหมลูกฮะ ตังสวัสดีค่ะเร็วลุกขึ้นสวัสดีค่ะเหมือนน้องเร็ว เร็ว โอ้ยน่ะเอ้ยน่ะคือน่ะเอ้ย ผู้สาวหน้าเหรอโอ้ก็สวัสดีเหรอโอ้จะมากันหมดกันไม่ได้เลยเหรอโอ้ โอ้ก็มากินน้ำไม่เฉยเหรอป้าเหรอโอ้ อย่างละแค่ยางมาเล่นจะชีแล้วก็ฝ่ารูปนี้นะบ๊าบ้านี่ยานได้ยี่วันถือกาดชวะบ๊าบ้า ไปไหนอะลูก ไปแต่เช้าแท้ ยานไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วเว้ย มันคือเย็นแท้วะบ๊าบ้า แบบเย็นเลยเหรอเว้ยมันคือมืดแท้วะ <laughs> มันยังมืดเลยเหรอเพิ่งตี 50 นาทีนะครับทุกคน ไปแล้วพี่แวนไปแล้ว โอ้ก็จะไปด้วยเหรอปะ โอ้ก็จะไปด้วยเหมือนกันเหรอโอ้เดี๋ยว ขอใส่เป็นแฟลชกัน ไปเลย โอ้ไปเลยไปเลย โอ้วันนี้ออกมาแต่เช้ากันเลยนะครับผม โอ้ย ปวดเหี่ยวสมแวน โอ้ยฝนจะตกอีกบ่เนี่ยเย็นๆลมๆมาอีกแล้ว อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ตี 50 นาทีนะครับทุกคน สว่างแล้ว สว่างแล้วสว่างแล้วไอ้แว่นนะไม่เหี่ยวก็จะมีคนตะมาน้ำก้นนะป้าป้า โอ้ก็อยากชิงกระช่องด้วยเฉยๆแล้วพี่ว่าเหรอโอ้ นี่ก็มาคือกันละป๊าป๊านี่ก็จะมานอนกองทรายอะ อะไรลูกเกียรตินาบ่ เห็นเกียรตินาสิบ่โอ้บ่แมน ตัวอะไรอะ ยุงห่วยยุงอีหยังคือมาไต่เอา มันกินเลือดหมูสูอิ่มละติ แม่นนะว่ามันกินเลือดไม่ดีเลยอะ อีหยังก็จะคุดตะเดือกตะเดือนแต่เดี๋ยวนี้ฮะ นี่คุดตะเดือกตะเดือนแท้ ดูบรรยากาศตอนที่เช้าหลังบ้านกันนะครับทุกคน อะไรมันดัง มาอ้วน อ้วนพามาชมวิวหน่อย โอ้ครับ โอ้ครับมานี่ลงมา โอ้เขาหาปลาแต่เช้าแท้ โน่นนะครับทุกคนเรือนั่นโน่นโน่นโน่น โอ้ออกมาหาปลากันแต่เช้าเลย ขอให้มันหมานเด้อ ว้าวข้างหลังสะอาดจัง <laughs> แปลนเอิดเติดเลยพี่น้องเอ้ย วิวแม่น้ำมูลตอนเช้านะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผม เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว แม่นนักขึ้นนะป๊าป๊าแม่นนักขึ้นนั่งไหนล่ะป๊าป๊า แม่นนักขึ้นมาได้ละไง เดี๋ยวโอจะขึ้นให้ดูเลยล่ะป๊าป๊าล่ะฮุบฮุบน่ะเห็นไหมล่ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันขึ้นง่ายจะตายล่ะพี่ว่าเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ให้แม่นะคะฉันก็โอ้ฉันว่าแม่นก็ขึ้นมาได้มาป๊า เดี๋ยวเข้าไปนะเข้าไปแล้วหาทางออกไม่เจออีกนะ ฮะ ไม่ดีกว่านั่งมันนอนอยู่โน่น <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาหลังบ้านนะครับทุกคนฝนตกแทบทุกวัน เพิ่งมีเว้นเมื่อคืนวานก็ตก เลยไม่ได้ออกมากันเลยพอพื้นมันแฉะเด็กน้อยก็ไม่ค่อยออกมันจะเข้า ห้องน้ำข้างๆบ้านนะครับผม อุ้ยก็ตาเหลือมเมาเมาเลย <laughs> โอ้มันเย็นนะป๊าป๊าเนาะโอ้ว่ามันเย็นสบายเลยล่ะป๊าแบบนี้เหรอโอ้ก็มานั่งอย่างนี้เลย เพราะว่ามันเย็นอะ ป๊าป๊าว่าเขาหาปลาได้ไหมล่ะป๊าล่ะ เพราะเขาก็จะได้ตัวเขาจังมาเนาะ โอ้ ชื่อมานางคือแต่ว่า คือนางคือตะเด็กตะดืนแท้วะ โอ้หันหน้ามาดิ เราจะถ่ายรูปภาพหน้าปกเร็วโอ้ โอ้ครับ เอาแบบนี้เลยเหรอ เอาแบบตาเหลือเมาเมานี่วะ <laughs> เอาพี่แว่นมันเข้าบ้านแล้วนะ โอ้ก็เข้าไปก็เรื่องของพี่แว่นแต่โอ้ ฝนตกทุกวันนะสงสารหมาจรนะครับผม หมาจรนั้นน่าสงสารอ่ะแบบโอ้ยทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไร อดทน อยู่ กลางดินกินกลางทราย เห็นทีไรน้ำตาร่วง โอ้มองอะไรลูก เห็นคนเหรอ เห็นใคร ฮะ นั่น ใครล่ะ เห็นใคร ไม่เห็นมีใครเลย ฮะ อ๋อ มีคนเดินไปนะครับผม <laughs> เออ เห่าอะไร เห่ามันออกเสียงหน่อยสิ เออ คนเราดิ โอก็จะไปดูเลยละโอ้ใครบุกมาละโอ้ มีคนบุกบ้านเราเหรอโอ้ปะ ใครไม่เห็นมีใครเลยนะ ดูดิ มีใครที่ไหนล่ะเอา เจออะไรไม่เห็นมีใคร เอา ห่วย โอ้ย เฮาล่มเฮาแหลงเฮาแบบนี้แล่นหนีก่อนเด้อ สิว่าบ่บอก <laughs> เฮาแบบบ่เห็นคนนี่แล่นหนีก่อนเด้อสิว่าบ่บอก โอ้ก็เห็นอยู่ละปะเราเมื่อกี้มันมีคนเดินมาละโอ้ เอาละบาด ข่อยไปก่อนเจ้าเด้อโอเด้อ นั่น โอ้ไม่เอาลูก ไม่เสียงดังครับ ไม่เสียงดังครับ เอามากันหมดแล้วครับทุกคน ไม่เอาไม่เอา เห่าอะไรเราไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรที่ไหน นะดิกเนาะ โอ้ก็เห็นอยู่ละปะละห่วย ก็มีคนเดินมาอยู่ละเมื่อกี้ละโอ้ก็เห็นอยู่ เอาแล้วพี่แว่นวิ่งมาไปไหนวะ โอ้ย มันบ่ชัดบ่ขึ้นแนวไหนมันขึ้นมาเห็นบ่ชัดบ่ตี มันไม่ชัดเหรอลูกโอ้ก็เห็นมองเห็นไม่ชัดเลยโอ้ก็ปีนหน้าปีนหลังเกินไปหัวหน้า ก็โอ้เห็นจริงๆแล้วปะ โอ้จะเห็นอีหยังเนาะน่าดิกนะ นี่เห็นอะไรไหมลูก นี่ก็มาเห็นอีหยังเลยเหรอวะ มันเฮาหมัวๆบ่โอ้ย มันเฮามัวเกินไปดิกว่าเห็นอีหยังน้ำมันเลย เอาแว่น ไม่มาเหรอลูกฮะ ไปแล้วเด้อ โอ้ ไปเข้าบ้านไป เห่ามั่วนะเราเหรอ โอ้เห็นอะไรทำไมโอ้ตาไก่จัง เขาน่าจะเห็นเป็นแสงนะครับทุกคน น่าจะเห็นเป็นแสงไฟ ไฟตรงนั้น ก็เลยเห่า นะโอ้นะ ใช่ไหม พอแล้วครับลูก พอแล้วครับอ้วน ไป เข้าบ้านกัน เฮ้ยไม่ได้เจออะไรอ่ะ ดิกกดี้ เข้าไปทำไมคะ เอา ยังไม่เสร็จอีกบ่ เดี๋ยวป๊าป๊าเข้าไปบ้านแล้วไป ว้าย ทุกคน ทุกคน เพื่อนบ้านมา เพื่อนบ้านมา นู่น เพื่อนบ้านกลับไปแล้ว กลับไปแล้ว เอาหางไปด้วยเด้อ หางหายเด้อสิว่าบ่บอก <laughs> พี่เหมียว ดิกกี้ ดิกกี้ยังไม่เห็น ไปแล้วครับผม <laughs> โอปะเข้าบ้านปะลูกปะ ไปลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ